สวัสดีครับผมเอลำปางนะครับวันนี้จะมาแนะนำพระเครื่องนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับกำลังศึกษานะครับหรือว่าสะสมนะครับหรือท่านไหนมีนะครับก็สามารถส่งเข้ามาปล่อยผมได้นะครับโดยพระเครื่องที่มาแนะนำในวันนี้นะครับจะเป็นพระเครื่องนะครับที่เล่นหานะครับมาตรฐานสากลนะครับที่มีอยู่ในระบบการซื้อขายจริงนะครับและมีราคาจริงนะครับสำหรับบางท่านอาจจะไม่รู้เรื่องราคาและก็ชื่อหลวงพ่อว่าชื่อหลวงพ่ออะไรนะครับเป็นพระอะไรสร้างวัดไหนปีอะไรนะครับวันนี้ผมเอลำปางนะครับจะมาแนะนำนะครับพระเครื่องนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับได้ชมกันนะครับผมไปชมกันเลยครับครับนี่ก็เป็นพระเครื่องนะครับที่ผมได้ไลฟ์สดไปหมดแล้วนะครับนะแต่จะมาแนะนำนะครับพระเครื่องนะครับที่เล่นหามาตรฐานสากลนะครับว่าเป็นพระอะไรบ้างนะครับว่ามีชื่อหลวงพ่ออะไรนะครับสร้างปีอะไรนะครับเล่นหากันเท่าไหร่นะครับที่ทุกท่านนะครับอยากจะทราบเหมือนกันนะครับว่าราคา กลางของพระเครื่องนะครับราคาเท่าไหร่บ้างนะยกตัวอย่างนะครับองค์แรกนะครับอันนี้เป็นนะครับรูปหล่อพระเจ้าตากนะครับเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์นะครับปี 2494 นะครับพระรูปหล่อรุ่นนี้นะครับนะจัดสร้างด้วยกัน2วาระนะครับวาระแรกนะครับจัดสร้างจำนวน 3,000 องค์นะครับและวาระที่2นะครับสร้าง 5,000 องค์นะครับราคาเล่นหานะครับก็อยู่ประมาณนะครับ 15,000 ถึง 20,000 นะครับอยู่ที่ความสวยนะครับแบบนี้นะครับรายการที่2นะครับเหรียญยอดนิยมนะครับเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับปี 2517 นะครับองค์นี้นะครับ นี่นะครับอันนี้ราคานะครับจะอยู่ราคาเล่นหานะครับอยู่ประมาณหลักหมื่นปลายๆถึงหลักแสนนะครับต้องอยู่ที่บล็อกด้วยนะครับถ้าบล็อกธรรมดาทั่วไปสวยๆก็หมื่นต้นๆนะครับจะมีแยกทั้งบล็อก A บล็อก B บล็อก C บล็อกสาราคืนนะครับพระรุ่นนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญกิ่งไผ่หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับอันนี้ก็เป็นพระใหม่กำลังมาแรงเลยนะครับเหรียญกิ่งไผ่หลวงพ่อเกษมนะครับนี่ราคาเล่นหาก็อยู่ประมาณหลักพันนะครับแบบนี้นะครับต่อมานะครับเหรียญหลวงปู่ศรีนะครับวัดถ้ำเขาบุญนาคนะครับนี่ก็เป็นเกจิหน้าแผ่นดินนะครับนี่นะครับปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาคนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเหรียญมั่งมีสีสุขนะครับพระรุ่นนี้นะครับราคากลางก็อยู่ประมาณหลักพันกลางๆถึงหลักพันปลายๆนะครับองค์นี้นะครับต่อมาอีกองค์ครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่น3นะครับเนื้ออัลปาก้านะครับองค์นี้นะครับอันนี้นะครับถ้าในลักษณะองค์ที่สวยนะครับสวยกว่าในคลิปนี้นะครับราคาอยู่หลายๆหมื่นนะครับแต่สภาพสึกๆแบบนี้นะครับต้องดูที่สภาพด้วยนะครับถ้าสภาพสวยก็ เป็นหลักหมื่นนะครับแต่แบบนี้นะครับราคาแค่หลักพันเองนะครับเหรียญรุ่น3หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับต่อมานะครับอันนี้ก็จะเป็นนะครับพระพิธีดีนะครับเนี่ยช่วงนี้มาแรงหลวงพ่อกลวยวัดโคสิตารามนะครับช่วงนี้ราคาขึ้นอย่างมากนะครับอย่างยกตัวอย่างอย่างองค์ในคลิปนี้เขาเรียกว่าสมเด็จผงน้ำมันนะครับหลวงพ่อกลวยนะครับโค โคสิตารามนะครับ จังหวัดชัยนาทนะครับ องค์นี้นะครับ ต่อมาครับอีกอันนึงนะครับ นี่ก็เป็นพระกรุนะครับ พระดีน่าใช้นะครับเขาเรียกว่าพระกุวัดราชนัดดานะครับ พระรุ่นนี้นะครับ สร้างในสมัยรัชกาลที่ 5 ถึงรัชกาลที่ 6 นะครับ พระอายุเป็นร้อยปีนะครับเนี่ยกรุงเทพมหานครนะครับ พระกุวัดราชนัดดานะครับ อีกอันนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นพระพุทธนะครับ คู่บ้านคู่เมืองของเมืองไทยเลยนะครับเขาเรียกว่าพระพุทธโสธรนะครับ ส่วนใหญ่คนจีนจะชอบไปกราบไหว้กันนะครับนะขอพรแล้วจะประสบความสำเร็จนะครับ อย่างยกตัวอย่างองค์ในคลิปนี้นะครับเขาเรียกว่าพระกิ่งหลวงพ่อโสธรปี 2508 นะครับ เนื้อทองเหลืองรมดำนะครับ แบบนี้ราคานะครับอยู่ประมาณหลักหมื่นนะครับกับหลักพันนะครับ แยกกันที่ใบหน้านะครับนะ ถ้าเป็นหน้านิยมพิมพ์ A สวยๆหลักหมื่นนะครับ แต่ถ้าเป็นธรรมดานะครับนะแบบในรูปนี้ก็อยู่ประมาณหลายๆพันนะครับนะมีราคานะครับแบบนี้ อันนี้เป็นพระ 12 นะครับนะจังหวัดลำพูนครับพระ 12 รุ่นนี้นะครับ ราคาเล่นหานะครับ ถ้าสวยๆไม่มีบิ่นนะครับ ราคาหลายๆหมื่น แต่พอนะครับพระบิ่นนะครับไม่ได้อยู่ในสภาพเดิมแบบนี้แล้วนะครับ ราคาก็ตกหล่นนะครับ เหลือประมาณอยู่ที่หลักพันนะครับ แบบนี้นะ โดยพระรุ่นนี้นะครับจะแยกด้วยกันนะ มีทั้งแบบซุ้ม 3 เส้นและก็ซุ้ม 2 เส้นนะครับนี่นะให้สังเกตบริเวณตรงซุ้มนี้นะครับ อันนี้จะเป็นซุ้ม 2 เส้นนะครับ ถ้าเป็นซุ้ม 3 เส้นจะได้รับความนิยมนะครับ แต่ราคากลางนะครับอยู่ที่ความสวยเลยนะครับ ถ้าสวยองค์หนึ่งหลาย ๆ หมื่นติดหน้าติดตานะครับ นี่นะครับ พระภูธราวดีนะครับ อาจารย์นำวัดดอนศาลานะครับ ปี 2506 นะครับ อันนี้ก็เป็นพระดีน่าใช้นะครับสำหรับใครที่เก็บเหรียญอาจารย์นำนะครับบล็อกนิยมลาแตกไม่ได้นะครับ สวยๆ องค์หนึ่งหลายๆหมื่น เอาพระรุ่นนี้ไว้ใช้แทนได้นะครับ พระเนื้อดินพุทธคุณดีเหมือนกัน ราคาเบาๆหลักร้อยพวกนี้นะครับ เป็นพระเนื้อดีนะครับ น่าใช้มาก ต่อมาครับ อีกอันหนึงก็เป็นพระสุดยอดแห่งพิธีเลยนะครับนะ สมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ ออกวัดปราสาทปุญญวาสนะครับ ปี 2506 นะครับ พระองค์นี้ได้เนื้อขาวนะครับ ถ้าเป็นเนื้อขาวแบบในคลิปนี้นะครับ ราคากลางจะอยู่หลาย ๆ พันนะครับ ส่วนถ้าเป็นเนื้อดำหรือเนื้อทั่วไปนะครับ อื่น ๆ นะครับ จะไม่มีราคาเท่าเนื้อขาวนะครับนะพระพิธีดีมากนะครับ พ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์ปลุกเสก หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก หลวงพ่อโต๊ะวัดประดู่ชิมพี หลวงพ่อเจียมวัดกษัตริย์ตาราม หลวงพ่อสอนวัดเสริงสางปลุกเสกนะพระรุ่นนี้นะครับ สุดไฮไลท์วารอวันนี้นะครับนี่นะครับ เหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เปลี่ยนมือนะครับ ราคากลางในตลาดนี่ถือว่าสวิงขึ้นอย่างมากนะครับ และมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันบ่อยมากนะครับทำให้ราคาปัจจุบันนะครับ ขยับขึ้นมาเยอะมากๆนะครับ อย่างองค์ในคลิปนี้นะครับเขาเรียกว่าบล็อกเขี้ยวนะครับนะสาเหตุที่เรียกว่าบล็อกเขี้ยวนะให้เราสังเกตนะครับ ตรงบริเวณนะครับใกล้บริเวณหูเจาะหลังเหรียญนะครับ จะมีรอยสองบ้างนะเหมือนรอยสับนะครับ เป็นรอยเหมือนเขี้ยวหนูสับนะครับเขาจึงเรียกว่าบล็อกเขี้ยวนะครับ สนนราคานะครับสภาพสวยแชมป์นะครับก็อยู่ประมาณ 2-3 หมื่นบาทนะครับเหรียญระฆังบล็อกเขี้ยวนะครับองค์นี้นะครับต่อมาครับเป็นพระใหม่มาแรงนะครับนี่นะครับเหรียญพระพาหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับพระรุ่นนี้นะครับสมัยก่อนนะครับตอนเมื่อไม่กี่เดือนที่แล้วนะครับยังขายกันประมาณพันบวกลบนะตอนนี้สวยๆนะครับขายกันถึง 2-3,000 บาทเลยนะครับนะในสภาพที่องค์สวยๆแชมป์ๆนะครับนะองค์นี้ก็เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับที่สวยมากๆนะครับผมขายไปในราคา New High 3,500 บาทเลยนะองค์นี้นะครับนะใครมีสวยๆแชมป์ๆนะครับผมยินดีรับเช่านะครับนะทุกสภาพนะครับมาต่อมาครับอันนี้ก็เป็นเหรียญเหนียวยอดนิยมนะครับนะพระสายจังหวัดเพชรบุรีนะครับนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับชื่อเรียกว่าเหรียญรุ่นคุกเข่านะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับปี 2517นะครับองค์นี้นะครับอันนี้ก็สวยๆหลายๆพันนะครับแบบนี้นะครับหลวงพ่อแดงนะครับมีหลายรุ่นนะครับ ต่อมานะครับนี่นะครับนี่ก็เป็นเต่าหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับองค์นี้นะครับนะใช้ทางด้านนะครับพุทธคุณนะโชคลาภเมตตาค้าขายนะครับเต่าอันนี้เขาเรียกว่าเต่ารุ่นแรกนะครับหลวงพ่อเกษมนะครับจะสร้างในปีนะครับ2537นะครับองค์นี้เป็นเนื้อนวโลหะนะครับสวยๆองค์หนึ่งนะครับหลายๆพันนะครับแบบนี้นะครับต่อมาครับนะพระเนื้อชินนะครับนี่เขาเรียกพระเนื้อชินนะครับ พระเชียงลุงนะครับเขาเรียกนะครับพระเนื้อชินอันนี้สวยๆราคากลางก็อยู่ประมาณ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับเป็นพระดีน่าใช้นะครับอันนี้เขาเรียกว่าพระยุคร่วมสมัยกับพระเชียงแสนนะครับองค์นี้นะครับมีปิดทองนะครับบางๆนะครับนี่นะครับนี่เขาเรียกว่าพระคงนะครับนี่นะครับมีทั้งกุเก่ากุใหม่นะครับกุเก่านะครับจะสภาพใช้มันๆหน่อยนะครับส่วนกุใหม่นะครับผิวจะทารกนะครับบางองค์จะมีนะครับคราบนะครับกรุนะครับติดตามซอกนะครับนะสนนราคานะครับอยู่ที่สภาพเลยนะครับไล่ไปตั้งแต่นะครับหลักพันจนถึงหลักแสนหลายๆแสนเลยนะครับอยู่ที่ความสวยนะครับพระคงนะครับอย่างสภาพองค์ในรูปนี้จะอยู่ประมาณหลักพันนะไม่ข้ามหมื่นนะครับฟอร์มแบบนี้นะครับเนื่องจากนะครับด้านข้างนะครับแหว่งไปเยอะเลยนะครับแล้วก็หน้านะครับกดปั๊มติดไม่เต็มเลยนะครับราคากลางก็อยู่ประมาณหลักพันนะในสภาพนี้แต่ถ้าเป็นองค์ที่โพเด้งๆนะครับนะองค์ที่โพเด้งๆสวยๆนะครับอันนั้นก็หลายๆหมื่นนะครับถ้าติดหน้าติดตาแชมป์ก็หลักแสนอย่างเงี้ยหลักพันนะครับหักครึ่งเงี้ย นะครับราคาก็อยู่นะครับ2 ถึง 3,000 บาทไม่ ครูบาเนื้อแร่ไมก้านะครับนี่บางท่านอาจจะไม่รู้ที่นะครับว่าเป็นของที่ไหนนะครับอันนี้เป็นพระเนื้อแร่ไมก้านะครับครูบาเจ้าศรีวิชัยปี 2477 นะครับนะเป็นพระรุ่นเดียวนะครับที่ชาวบ้านนะครับหรือคนเฒ่าคนแก่นะครับต่างเล่ากันว่านะว่าทันครูบาปลุกเสกนะครับพระรุ่นนี้นะครับราคากลางนะครับก็อยู่ประมาณนะครับ 10,000 ถึง 20,000 บาทนะครับโดยแยกนะครับจะมีบล็อกกระหนกนูนกับกระหนกจมนะครับแบบนี้นะครับลักษณะกระหนกนะครับข้างบริเวณครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับจะมีลักษณะนูนขึ้นมาจากฝาผนังนะครับแต่ถ้าเป็นนะครับกระหนกจมนะครับนะก็จะเป็นลายกระหนกนะครับจมลงไปนะครับนะเหมือนคำว่านะครับศรีวิชัยนะครับเนี่ยจมลงไปแบบนี้เลยนะครับ นะครับครับนี่ใครรู้ที่ไหมครับนี่แบบนี้สวยๆซื้อหลักหมื่นนะครับนะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าพระรอดครูบากองแก้วนะครับเผื่อใครไปเจอนะครับ อาจจะซื้อในราคาที่ไม่รู้ที่นะครับนะเจ้าของอาจจะไม่รู้จักนะครับ เนื่องจากนะครับพระรอดมีหลายรุ่นนะครับ มีหลายเกจิอาจารย์นะครับ มีตั้งแต่พระรอดน้ำต้นนะครับพระรอดอาจารย์เนนจิ๋วนะครับนะพระรอดครูบากองแก้วนะครับนะพระรอดแสงตาพระรอดวัดพระสิงห์นะครับมีหลายเกจิมากนะครับที่ทางเหนือเล่นกันนะครับ แบบนี้นะครับหลักหมื่นนะครับเขาเรียกว่าพระรอดครูบากองแก้ววัดต้นยางหลวงนะครับนี่นะครับพระรุ่นนี้นะครับพุทธคุณดียังไงนะครับ คือนำนะครับชิ้นส่วนนะครับ ของพระคงนะครับพระเปิมพระรอดมหาวันนะครับ มาบดตำอยู่ในพระรอดองค์นี้นะครับทำให้ราคานะครับ เป็นที่ต้องการนะครับของตลาดนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับนี่ล็อกเก็ตดาวล้อมเพชรนะครับ ช่วงนี้ก็มาแรงนะครับ เพราะว่าถ้าห้อยหลวงพ่อฤาษีนะครับจะ เอาไว้ต้านโควิดได้ดีนะครับนี่นะครับนะราคาทำให้ช่วงนี้นะครับพระหลวงพ่อนะครับขึ้นอย่างแรงมากๆนะครับนะรูปหล่อหลวงพ่อแช่มนะครับแบบนี้นะครับวัดฉลองนะครับปี 2510 นะครับอันนี้ก็สวยๆนะครับ ราคากลางก็อยู่ประมาณหลักหลายๆพันนะครับไม่แพงนะครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับวันนี้ก็เป็นรายการแนะนำพระเครื่องนะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่มีพระเครื่องนะครับแบบในคลิปที่ผมรีวิวนะครับ สามารถส่งมาขายได้นะครับ ตามโพสต์ที่แปะไว้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเป็นความรู้แล้วนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ